นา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 คนคนคน
ถ้าหากว่าหญิงสาวในรุ่นราวคราวเดียวกับอ้อม ลืมตาตื่นขึ้นมาดูโลกด้วยความสดใสร่าเริง เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการออกเดินทางไปตามหาความฝัน ไม่ว่าจะเป็นวันนี้หรือว่าวันไหนๆของอ้อม ดูเหมือนว่าชีวิตของเธอนั้นจะแตกต่างจากหญิงสาวในรุ่นราวคราวเดียวกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ จากในวัยเด็กที่อ้อมอาจจะยังมีโอกาสไปโรงเรียน สลับกับการไปโรงพยาบาลเพื่อรักษาตัว แต่จนถึงวันนี้ โลกของอ้อมเหลือเพียงแค่ห้องสี่เหลี่ยมห้องเล็กๆ ที่มีความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน เป็นแขกไม่ได้รับเชิญ แวะเวียนมาเยี่ยม ตั้งแต่วินาทีแรกที่เธอลืมตาตื่นขึ้น อ้อมเดินไม่ได้มาหลายปีแล้วนะครับ แต่ว่าก็สามารถที่จะขยับเขยื้อนร่างกายแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้บ้าง แต่ว่าก็ยังคงต้องมีคนคอยช่วยดูแล เพราะฉะนั้นทุกเช้านะครับ พี่หนูในฐานะของคนดูแลก็จะมาดูแลอ้อม ตั้งแต่ช่วยเก็บที่หลับที่นอน ดูแลเรื่องการถ่ายหนักถ่ายเบา เรื่อยไปจนกระทั่งถึงช่วยทำแผลตามร่างกาย
กินเองไม่ได้
เออป้อนไปก่อนเดี๋ยว
คือยายติ๋มมันขอปกป้อน ร้อนป่ะพี่หนู
ยังร้อนอยู่นะเดี๋ยวก่อน
พี่หนูต้องเข้ามาทำแผลให้วันละกี่ครั้งครับเนี่ย
วันละครั้งเดียวก็เช้าก็ตื่นมาให้กินกาแฟทานกาแฟเสร็จแล้วเสร็จก็ให้พัก ท้องสักเดี๋ยวนึงก็จะให้ทานยา ถ้าวันไหนอาบน้ำก็คือเอาออกไปอาบน้ำข้างนอก แล้วก็เอามาโดยไม่ต้องทำแผลอะไรแค่อาบน้ำแล้วก็มาทาครีม
บางทีก็ทำหัวใช่
แล้วก็ถ้าวันไหนที่หัวเขาจะมีแผลมีหนองเยอะก็จะ
เอาให้
ครับ
ทำหัวต่างหาก
ทุกอาทิตย์อ้อมต้องทำอะไรต้องแช่ยา
ใช้ยาหนึ่งครั้ง
อืม
ถ้าไม่ทำแล้วเดี๋ยวมันขึ้นเยอะ
ท
เจ็บระบมอีกต้องทำน้อยๆทำลอก
ำนี่ทำอะไรบ้าง ทำนี่ทำอะไรบ้าง
หนัง ตายมันจะมีหนังตาอักเสบขึ้นมาอ้อมก็ไม่รู้มันจะขึ้นมาไหมนักหนาขึ้นมาที่เดิมๆที่เคยเป็นมาก่อนอะ
อืม
ไอ้ที่ไหนหายก็หาย
แสดงว่าพวกเกล็ดหนังพวกนี้มันจะขึ้นอยู่เรื่อยๆ
หมอบอกมันเหมือนขี้ไคล
เนาะ
แต่มันไม่เหมือนขี้ไคลมันเป็นหนังแผ่นๆต้องลอกเอง
อืม ที่เราต้องลอกมันออกนี่เพราะอะไรอะอ้อม
เพราะว่าถ้าไม่ลอกแล้วเดี๋ยวมันสะสมแล้วมัน ให้ตัวหนังใหม่มันขึ้นนะคะ
อืม
แต่มันขึ้นแล้วมันก็ลอกอีกลอกอีก แล้วมันไม่หายมันก็ต้องเป็นเรื่อยๆเป็นหายๆอยู่เงี้ย
ที่จับนี้มันจะแข็งๆเนาะคล้ายๆเป็นพลาสติก
เส้นก็หายหมดเลยเส้นเลือดยิ่งไปเจาะยาให้น้ำเกลือ หาเส้นยากเส้นแตกเส้นแข็ง เพราะหนังมันแข็ง สดๆเลยเห็นไหมเห็นไหม นี่เราเส้นเลือดแตกแล้วมันผุดออกมาจากเนื้อเส้นเลือดมันเกิดเอาวาง
มันชอบพอดีตีอย่างเงี้ยเราจะแตก
มันคันด้วยมันก็ถูกกับขา
อันไหนนึง
ต้องกด
1 2 3
เอาหาอะไรไม่ได้ทิชชู่มันติดแต่พี่หนุ่มคือมัน
เอาคนบ้าคนหนูไหมล่ะหนูสีน้ำเงินนะ
ต้อง หยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้วเหลือนิดๆเห็นเป็นเส้นนี้ป่ะคะมันเหมือนเกยออกมานอกเนื้อ หนังมันบาง
แต่ยังซึมอยู่เลยเนาะ
นี่ที่ข้อศอกก็ออกประจำเลยตรงนี้
แล้วอย่างเวลาเจ็บมากๆเนี่ยเวลาขอเคยขอให้ตัวเองแบบหายเจ็บหายปวดหายอะไรอย่างนี้ไหม
ขอแค่ให้มันไม่เป็นมากขอหยุดอยู่แค่เนี้ยกำลังพอดีพอดีทนได้ไม่ทรมาน คนเกิดมามันก็ต้องอย่างเงี้ยทุกคน ลำบากไม่เท่ากัน บางคนเขาก็สบายสบายบางคนก็สบายแล้วสบายอีกแต่เรานี่ดี เยอะ อ้อมก็ไม่รู้อ้อม วันๆก็นั่งพูดกับตัวเองทุกวันน่ะ ว่า อยู่ไปเถอะ เดี๋ยวก็ สบายแล้วก็ว่าอย่างเงี้ย ทนทนไปก่อน
นี่ก็กลายเป็นว่าพออ้อมตื่นเช้ามาอ้อมก็ต้องคอย ดูแลรักษาตัวเอง
บางทีก็ขี้เกียจอะ เหนื่อยอะเบื่อเซ็งแต่ก็ต้องมีคนดูแลข้างๆอะ น่ารำคาญแมลงอ่ะ
ออกข้างนอกก็เบื่อแมลงนี่แหละ
ตอมหูอีดอีดเลย อะไร
อาบน้ำมันทำให้เจ็บไหมอ้อม
ไม่เจ็บค่ะ
อ้อมชอบอาบน้ำไหม
ถ้าความจริงอะชอบถ้าไม่รำคาญแมลงวันอะ
ถ้าอ้อมออกมาอาบน้ำอย่างนี้มีแมลงวันมากวนเหรอครับ
ใช่ค่ะ
กำลังจะทำอะไรครับ
เตรียมน้ำต้มเอาไว้ให้อ้อมแช่จ้ะ
อันนี้แช่อะไรครับพี่
แช่แผลคือแช่ทั้งตัวอันนี้แช่ใส่กระมังใหญ่เลย
นะครับต้องทำกี่วันครั้งครับ
อาทิตย์ละ1 ครั้ง
นี่ยังไม่ใส่น้ำยานี่หนูคลุมผ้าเลยคลุมผ้าเลยรางวัลเกาะหัว
ยัง
เร็ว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  นั่นน่ะพี่ค่ะแกลอน
ฆ่าเชื้อ UDK
เนี่ยแกลอนละ5,000 แกลอนเนี้ย
อ๋อนี่ยา
ยาที่โรงพยาบาลให้มานะ
แก้เชื้อ ครับ
เนี่ยแกลลอนเท่านี้5,000นะพี่
วันนี้แกลลอนเท่านี้5,000เนาะ
ค่ะอันนี้คือได้ตอน ค่าแก้คัน
แล้วพอแล้วพอแล้ว
เอานะ เอาน้ำอุ่นนะ สักหนึ่งหน่อย
ก่อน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 ลวกตู้
<laughs>
แล้วแช่เขานานไหมครับ
วันนี้ก็คงทุกทีก็จะประมาณ1 ชั่วโมงอะ
ครับ
ชั่วโมงเป็นอย่างช้า
ครับ
ถ้าวันไหนคือแผลจะเปื่อยเร็วก็ประมาณ40 นาทีอะไรอย่างเงี้ย
เขามีร้องมีอะไรไหมครับพี่
ถ้าอยู่ในนี้นะคะไม่มีอะค่ะอยู่ใช่ชอบอยู่ในน้ำเนี่ยแล้วก็
ชอบเหรอ
เขาจะมีพอสักพักแผลที่มือเขาจะเปื่อย
ครับ
เขาก็จะทำเองโดยการเอาก้านสำลีนะคะให้เขาเขาก็จะใช้ปากใช้มือทำของเขาเขาจะคลุกอยู่ในของเขาคนเดียวเลย1
ครับ
ชั่วโมง
ครับ
ได้เวลาเราถึงจะเอาขึ้นแล้วเอาเข้าห้อง
ครับ
ไปทำต่อในห้อง
เนี่ยหนังมันจะเปื่อยแล้ว แล้วก็รูด ซึ่งถ้าทำสดๆมันจะเจ็บมากค่ะ เนี่ยอ้ำทำอยู่อย่างนี้มาหลายปีแล้วนะเนี่ย
มาจนถึงตอนนี้คุณผู้ชมคิดอย่างไรครับกับสิ่งที่คุณผู้ชมกำลังเห็นคิดอย่างไรกับชีวิตของอ้อม คิดอย่างไรกับบาดแผลที่เกิดขึ้นตามร่างกายของอ้อม บางคนอาจจะรู้สึกสงสาร บางคนก็รู้สึกว่ามันน่ากลัวจนแทบที่จะบ่ายหน้าหนี หรือบางคนก็อาจจะกำลังสมมุติตัวเองว่าถ้าต้องเกิดเป็นอ้อมสักเดือนหนึ่งหรืออาจจะเป็นเพียงแค่สักวันหนึ่ง จะมีคำตอบให้กับชีวิตอย่างไร แต่นี่เป็นเพียงแค่หนึ่งวันในชีวิตของอ้อมเท่านั้นนะครับที่ผ่านมาอ้อมต้องอยู่ในสภาวะเช่นนี้มานานถึง14ปี และคงจะต้องต่อสู้ต่อไปในวันข้างหน้าซึ่งก็ยังไม่มีใครรู้ว่ามันจะยาวนานสักแค่ไหน อย่างเวลาแช่นี่สบายหรือไม่สบาย
ก็สบายตอนเนี้ยแต่ว่าถ้าขึ้นไปก็ไปเจ็บ
แสดงว่าวันหนึ่งวันหนึ่งพออ้อมตื่นมามันก็เรียกว่า 2-3 ชั่วโมงแรกของวัน มันก็หมดเวลาไปกับการรักษาตัวเองเนาะ
ค่ะ
แต่ตื่นมานี่ยังไงก็คือต้องตื่นมาดูแลแผลดูแลอะไรก่อนเนาะ
ใช่ จะนอนเฉยๆไม่ได้มันต้องทำ มันเหมือนหน้าที่แล้วมั้งคะ
ครับ ตื่นมานี่อ้อมก็เจ็บเลยหรือเปล่า
เป็นบางวันถ้าหน้าหนาวมากๆจะเจ็บเจ็บตั้งแต่นอนแล้วเจ็บเจ็บ แค่นอนนี่มันเป็นเวลาสบายของคนนะแต่อ้อมว่ามันแต่แบบมันสบายส่วนหนึ่งแต่มันจะลำบากเยอะ คือนอนทับซีกไหนเงี้ยมันจะระบมไปทั้งซีกก็ต้องเปลี่ยนที่เปลี่ยนข้างนอน เพราะว่าถ้านอนแบบที่เดียวแล้วเป็นแผล
เหรอ
นอนไม่เคยสนิทถึงคนอื่นหรอก สนิทอย่างมากก็ชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ต้องพลิกแล้วมันเจ็บ
เราคิดยังไงล่ะเราถึงเข้าใจกับมันได้ทั้งๆที่เราต้องตื่นมาเจอกับมันทุกวันแล้วเราก็ไม่ท้อแท้เนี่ย
แต่ว่าไงอะ มันก็ต้องทำอะถ้าไม่ทำแล้วเดี๋ยวเราจะแย่ยิ่งกว่านี้อะเดี๋ยวมันจะ ลำบากคนอื่นเขายิ่งกว่านี้ ทำไปดีกว่า เพราะมันมีเรื่องโชคดีกว่าคนอื่นตั้งเยอะ ก็เราอย่าไปมองคนที่เขาดีๆถ้ามองคนปกติอย่างเงี้ย แล้วเราจะน้อยใจว่าทำไมเป็นอย่างนี้เราต้องไปมองคนที่แบบว่า เขาแย่ๆกว่าเยอะ ไม่ใช่มองแค่ ตัวเอง มองมองมองแล้วก็คิด
ครับ
ผมคิดว่ามัน ชาตินี้ชาติเดียวก็คงที่เป็นแบบนี้ก็คงให้มันหมดไป มันก็คงใกล้แล้วใกล้หมดแล้วก็คิดไปอย่างเงี้ย ใช้มันหมดไม่ต้อง ไงบางคนเขาแบบ เขารับไม่ไหวเขาก็ หนีโดยการหนีมันโดยการฆ่าตัวเองอ่ะ มันทำไม่ได้อ่ะ ถ้าฆ่าไปแล้วเรารู้แล้วเราสบายจริงอ่ะอาจจะเกิดมาเป็นอย่างนี้ก็ได้ยิ่งกว่านี้ก็ได้ ก็เลยว่าใช้เขาจบไปชาติเดียว